ครับจับหน่อยโอเค
โอเคได้
อ่านแล้วอ่านแล้วเอามาตอนนี้
อัดยังคะนี่
ไม่อ่านแล้วไม่ต้องแต่อะไร
โอเค มาจุ่มเชิญค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ บุ๋มมาบุ๋ม กัน
งานพิเศษงานพิเศษ
โอเคพร้อมกันนะคะโอเค
ครับ ครับ กองขอให้มีความสุขเจริญครับอายุมั่นขวัญยืนอายุยืนหมื่นปีครับสาธุ
เดี๋ยวผมจะไปขับแก๊ปด้วยนะครับ
ทำไมรู้ ครับ
ไปขับแก๊ปด้วยโอเคอุ้ยขอบคุณ
ครับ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  ครับมาเที่ยวครับมาเที่ยวครับ
ยังไม่ได้กดนะคะ
ครับ
ยังนินทาไม่จบเลย
ว่า
กำลังพูดอยู่ยังไม่จบเลย
<laughs> โอ้ โอ้มาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มีแต่คนหล่อๆสวัสดีครับ <laughs> มาเจ้ากันเจอกันโอ้ มาเจอศรีสุขวิทยาโอเคครับครับสวัสดีครับ โอ้มีแต่นาคุณครับสวัสดีครับ โอ้มีแต่คนรู้จักเลย <laughs> ครับเป็นไงบ้างมีคนสุขไหม
มีความสุขมาก
เอ้ย
ดีใจที่ได้เพื่อนอยู่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องบ้านเองครับ
นานาสาระหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ทำไมจำได้
สาระสาระแน่ สาระแน่
ครับสาระเนี่ย สวัสดีครับโอ้นาคุณคุณนาคุณคุณสุริยาฟ้าปทุม
ครับ
สบายดี ไหนลูกเต้า
ไม่ได้มาแล้วครับ
เนี่ยโอเคครับบ้านสวน สวัสดีสวัสดีประกอบสวัสดีครับย่ายายครับ ครับนาคุณคุณอาจารย์ <laughs> ไปดี รูปล้อ
ทดสอบอย่างผม
เอาโทรไปเลยครับสวัสดีครับ คุณนาคุณคุณเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ย รุ่นหนึ่งลายคาม
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับลูกศิษย์ของอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สวัสดี รูปล้อสวัสดีคนสวย <laughs> ฮะ นี่ที่หยด สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
เจ้าลืมบ้านนา
โอ้
ลืมแม่ชบากลางไทย หลงแสงสีวิไล
โอ้เสียงดี
อยู่ที่ไหนบางกอก ลืมวัวควายลืมไทยนาบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัว ที่คุยนั้นไม่เคยหลอกไม่ จากดินเป็นสกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร
เสียงดีเสียงดี
เจ้าลืมหรือไร สมัยเคยอยู่ใกล้แม่ จะเตือนเจ้าแท้ อย่าไปลงแพเมืองกรุง
ครับ สวัสดีครับ
เพจโนนสูง คนโนนสูง
บูชา
ดังนะแกดังอะดัง
ยังดังเลยเนี่ยตามอะไร
ครับ
ใจ
ใช่ไหม
ไม่ถึงหรอก
ประธานรุ่น11
ครับผม
เอาละ
ยังครับยังทางนู้นมีอยู่ครับครับ อันนี้บ้านมาจากบ้านไหนเนี่ย
บ้านสีสุข
สีสุข
อยู่สีสุขวิทยา
ครับนี่เด็กรุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหน
นี่
11
เพิ่งเลี้ยงรุ่นเป็นปีอาทิตย์ที่แล้ว
เนี่ยพศอะไร ตอนนั้นมีแค่ม.3เนาะ
ม.3
ม.3ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
นี่รุ่น11ครับ
2529
ครับ
อ๋อผมมาปี36 37มาไม่ทัน
ครับ
ผม
ลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้นเลย
ครับ
เฮ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับลงเพจนะครับ สวัสดีครับร่ำรวยนะครับครับ
อย่ามัวงมงายก็ต้องแน่นายเถิดโน อย่าให้มันมีท้อเดี๋ยวจะน้ำตาน้อง หากเขารักจริง มี
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ดีใจครับอาจารย์เฉลิมพลแช่มสุขีครับก็ จะเกษียณมีความสุขด้วยเกษียณมีความสุขด้วยนะครับขอให้มีความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขเจริญครับวันนี้วันที่อะไรบุ๋ม วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ธันวาคม67เป็นวันเกิดด้วยไหมจ๊ะเนี่ย วันเกิดเลยโอ้สองเด้งเลยครับมีความสุขสองเด้งเลยครับเจริญครับ อวยพรหน่อยอวยพรพี่เชื่อหน่อย
มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ครับสวัสดี